ส่องโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงศึกเอเชียนเกม 2023 ไทยปะทะไต้หวันมองโกเลีย แฟนๆวอลเลย์บอลเตรียมเชียร์กันให้สุดใจ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยศึกเอเชียนเกม 2023 ครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน โดยทีมชาติไทยได้เดินทางไปเตรียมการแข่งขันที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะลงสนามแข่งขันในวันที่ 1-2 ตุลาคม 2566 ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ชุดลุยหางโจวเกมเอเชียนเกม 2023 ดังนี้ หัวเสา วิภาวีสีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีบอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ หัตถยาบำรุงสุข เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด สิริมามานกิจ บีหลัง พิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขสด ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย ผู้จัดการทีม สมชายดอนไพรยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอน ดนัยศรีวัชรเมธากุล ผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ผู้ฝึกสอน วรรณาบัวแก้ว แพทย์ประจำทีม วิทวัฒน์เจนบุญไทย นักกายภาพบำบัด ทิพรัตน์แก้วใส สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลหญิงจะแข่งขันระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2566 โดยในรอบแบ่งกลุ่ม รอบแรกทีมชาติไทยในฐานะรองแชมป์เก่าถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะเอาทีมอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่มจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อไป โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยจับฉลากได้กลุ่ม B เจอกับไต้หวันและมองโกเลีย โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.ไทยพบไต้หวันที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ วันที่ 2 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.มองโกเลียพบไทยที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์